สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอมาพูดถึงตัวเลขที่น่าสนใจอีกเลขหนึ่งก็คือเลข 16 16 นะคะ ซึ่ง 16นะเป็นเลขนำโชคของ WangYibo ด้วยนะ ซึ่ง WangYibo เคยใช้ ID ในการแข่งขันเล่นเกมก็คือ ID ชื่อยี่ป๋อ16 แล้วก็เหมือนจะเคยให้สัมภาษณ์ในรายการใดรายการหนึ่งบอกว่า 16นะเป็นเลข Lucky Number ของเขาเนาะ แล้วก็มีโมเมนต์คือ Happy Birthday พี่จ้านเนาะก็มาอวยพรเที่ยงคืน 16 นาที ซึ่งวันเกิดของพี่จ้านอ่ะอาริ่งอ่ะปิดกองไปแล้วนะคะ ก็เป็นตัวเลขนำโชคของน้องก็เหมือนกับว่าเอาโชคมาให้พี่ด้วยอะไรประมาณนั้นนะมั้ง <laughs> แล้วก็ <laughs> พี่ก็มาโพสต์ในวันบอกรักของชาวจีนนะคะ 520 ก็คือหวาไอหนีเนาะ ก็มาโพสต์วันที่ 20 เดือน 5 เวลา 22:16 น.ก็เป็น I love you love love แล้วก็ 16 ก็เป็นตัวเลขประจำตัวของ WangYibo ไง แล้วแถมเราก็จะบอกว่าตัวเลขบอกรัก I love you forever ก็คือ 5201314อะค่ะ พอเอามาบวกแล้วอะ5บวก2บวก0บวก1บวก3บวก1บวก4เท่ากับ 16อะทุกคน ที่มันแปลว่าฉันรักคุณตลอดไป <laughs> I love you forever 5201314 บวกกันแล้วก็เท่ากับ 16 อีก โหย อิทธิพลของตัวเลขนี่มันสุดๆจริงๆนะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างที่เขาโพสต์แล้วมีตัวเลข 16 กันนะคะ มันก็มีอยู่หลายโพสต์เหมือนกันนะ ส่วนโพสต์นี้ก็เป็นดอกคาเมเลียนะคะของ Chanel เนาะ แล้วก็ดอกคาเมเลียเนี่ยก็เป็นดอกไม้ประจำเมืองฉงชิ่งด้วยนะคะ ซึ่งวันก่อนหน้านี้เหมือนพี่จ้านก็โปรโมทโฆษณา ก็ใส่เสื้อที่มีรูปดอกโบตันเหมือนกัน <laughs> ก็เป็นดอกโบตัน ดอกไม้ประจำเมืองโลหยางเหมือนกันเนาะ และนี่ก็ 16 ของยี่ป๋อ 16 ของพี่จ้าน <laughs> ลึกซึ้งดีนะคะ อันนี้ก็ที่ไปถ่ายบาซาร์แต่ว่าถ่ายกันคนละวันนะคะ แต่สถานที่เดียวกัน ทีมงานเดียวกันเนาะ ส่วนอันนี้เป็นทริปยุโรปนะคะ ที่โพสต์รูปขาวดำ8รูป แล้วก็รูปสีอีก8รูปเนาะ ในแคปชั่นก็บอกว่าให้หารูปขาวดำด้วย แล้วก็ลงเวลา 16 นาฬิกาด้วยเหมือนกัน แล้วที่พีคก็คือชื่อพี่จ้านอะมี 16 จังหวะเนาะ อันนี้คือมันแบบ <laughs> มันว้าวมาก มันเป็นการเขียนอักษรภาษาจีนอะมันเป็นจังหวะการเขียนการลากเส้นนะคะ มันนับได้ 16 จังหวะพอดี อันนี้พิงไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน เพราะว่าพิงไม่มีความรู้ด้านภาษาจีนเลยเนาะ แต่ว่าอันนี้คือข้อมูลจากบรรพบุรุษเต่าเราได้ลงเอาไว้นะคะ BoZhan Story ก็ไปตามอ่านกันได้นะคะ คือเขาบอกว่าตัวเซียวเนี่ยจะเขียนมี 7 จังหวะ ส่วนจ้านมี 9 จังหวะ บวกกันแล้วก็ได้ 16 จังหวะ แล้วก็ทั้งคู่ก็เคยแชร์บทความเกี่ยวกับจรวดที่จีนส่งขึ้นไปอวกาศด้วยเนาะ ก็มาโพสต์ในเวลา 12:16 น.กับ 13:16 น.ซึ่งช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ <laughs> อะไรก็เป็นอวกาศ นาฬิกาจำได้ไหมที่พิงพูดไปคลิปก่อน แล้วก็เคสด้วย บังเอิญที่ไม่บังเอิญหรือเปล่า แถมยังเป็น 16 ปีที่หลานจ้านรอเวอร์อิงอีกนะมันก็คงแบบว่ามีเรื่องราวที่มันมีความทรงจำที่มันน่าประทับใจละมั้ง ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ วันที่ 16 ก็เป็นวันที่บวงสรวงซีรีส์ปรมาจารย์ลัทธิมารเนาะ แล้วก็เป็นวันที่น้องเปิดตัวเดบิวต์วงยูนิคด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าอ๋อ16 เนี่ยน่าจะเป็นเลขที่น้องมีความทรงจำดีๆเนาะ ก็เป็นตัวแทน ก็เป็นเลขตัวแทนของ WangYibo ได้เหมือนกันนะคะ